สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็เอาแนวทางมาแบ่งปันคือเก่าเนาะจ้าเป็นมัดรวม4ลาว วันที่ 24 เดือน 4 2565 แต่ก่อนเราจะรับชมแนวทางเราก็มาเบิ่งผลวันที่ 23 กันก่อนเนาะสำหรับแนวทางวันที่ 23 ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์374 กับ 85 374 เข้าเด่น4วิ่งรูดมาตัวเจาะ 47 นะจ๊ะ ส่วน 85 85 เข้าตาราง ส่วนลาว VIP 900 กับ 59 900 หลุดนะจ๊ะ ส่วน 59 มาในตารางนะจ๊ะเนาะ ส่วนสตาร์ VIP 102 102 เข้าเด่น 2 วิ่งรูด ตัวเจาะไม่มา 97 97 หลุด สามัคคี VIP 151 หลุด 71 ก็หลุดนะจ๊ะ สรุปมันรวมสี่ลาววันที่ 23 เข้า 74 ตัวเจาะ 47 นะจ๊ะ ของลาวสตาร์ VIP มาเด่น 24 วิ่งรูด ส่วนเลขตารางเนาะ ตารางเข้า 85 ลาวสตาร์ ลาว VIP มา 59 กะยินดีกับสายวิ่งรูดสายเจาะ ส่วนในตารางเขาก็เข้าไป 2 คู่นะจ๊ะ หลุดต่อตามต่อของวันที่ 24 นะจ๊ะสำหรับแนวทางมีเขามีหลุดเนาะปะปนกันไปกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มีตัวมักตัวชอบค่อยตามนะจ๊ะบ่มักกะเลื่อนผ่าน แนวทางตัวเลขก็คำนวณจากผลที่ออก อาจจะมีเขามีหลุดเนาะจ๊ะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะปะปนกันไป ส่วนตัวเด่นแอดมินให้เด่น5กับ8นะจ๊ะ5กับ8วิ่งรูด ส่วนตัวจอมี52 56 57 58เนาะ82 83 86 87ส่วนเลขตารางเนาะเลขตารางมี2 6 7 3สายวิ่งรูดเบิ่งในตารางไปวิ่งรูดได้เลยเนาะจ้า ส่วนชุด2ตัวกะต้องเน้นไปกลับนำเนาะบ่ว่าแนวทางใดกะต้องไปกลับนำเนาะจ้า ส่วนตัวที่แอดมินจะเน้นเนาะก็มี56 57 83 86สำหรับแนวทางจะเข้าจะหลุดกะแอดมินก็บ่สามารถรู้ได้เนาะจ้ะเพราะว่าเป็นการคำนวณจากผลที่ออกกะอาจจะมีเขามีหลุดเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะส่วนตัวที่แอดมินเน้นให้ก็จะมี56 57 83 86เนาะก็มักชอบก็ตามเลยเนาะจ้ะบ่มักก็ผ่านสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะรวยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะสวัสดีค่ะ